พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 พฤษภาคม จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 พฤษภาคมค่ะ โดยเป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 5 พฤษภาคม จนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ วันนี้ช่องชาวบ้านตาดำๆมีข่าวภัยพิบัติมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย คอยติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนบางแห่งในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรา มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบนซึ่งจะส่งผลทำให้คลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 6-9 พฤษภาคม 63 นี้ค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็ก เนื่องจากในบริเวณประเทศไทยมีฝนตกเป็นระยะ ทำให้สภาวะหมอกควันลดลงโดยทั่วไปและคุณภาพอากาศดีขึ้นตามลำดับค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 พฤษภาคม ออกประกาศเมื่อเวลา 5 นาฬิกาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีรายชื่อของจังหวัดที่ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ฝนจะตกบ้างไหมคะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าค่ะ กรมอุตุได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 พฤษภาคมไว้ดังนี้ค่ะ ในช่วงวันที่ 5 ถึง 10 พฤษภาคม หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ สำหรับในช่วงวันที่ 4-5 พฤษภาคม ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อน แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ 6-10 พฤษภาคม ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณหัวเกาะสุมาตรา ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ 6-9 พฤษภาคม และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกต่อเนื่อง ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ สำหรับข่าวสารภัยพิบัติประจำวันนี้นะคะ แอดมินมีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ โดยได้มีลมพายุพัดหลังคาปั๊มน้ำมัน ถล่มทับร่างเด็กปั๊มดับ 1 รายและบาดเจ็บ 2 รายค่ะ โดยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 4 พฤษภาคม ได้เกิดเหตุลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ทำให้โครงหลังคาปั๊มน้ำมันพีที สาขาเวียงป่าเป้า พังถล่มลงมาทั้งแผง ทับร่างของสาวปั๊มน้ำมันคนหนึ่ง อายุ 32 ปี พนักงานเติมน้ำมันเสียชีวิตทันทีค่ะ และเพื่อนพนักงานอีก 2 คนได้รับบาดเจ็บที่แขนขา ศีรษะแตก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเวียงป่าเป้าค่ะ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆก็ขอแสดงความเสียใจไปยังญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ กรมอุตุได้มีการคาดหมายว่าประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนประมาณปลายสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยได้มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อวันที่ 27 เมษายน แจ้งว่าฤดูฝนของประเทศไทยปีนี้คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณปลายสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมค่ะ และจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม 63 ปริมาณฝนรวมทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนปีนี้จะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ5% แต่จะมากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วในช่วงฤดูฝนน้อยกว่าค่าปกติถึง11%ค่ะ สำหรับช่วงต้นฤดูฝนหรือเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ปริมาณฝนรวมส่วนใหญ่จะต่ำกว่าค่าปกติประมาณ5% ส่วนช่วงกลางฤดูฝน เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ปริมาณฝนรวมส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติค่ะ และช่วงปลายฤดูฝนก็คือเดือนกันยายนถึงกลางเดือนตุลาคม ปริมาณฝนรวมส่วนใหญ่จะต่ำกว่าค่าปกติ5% ถึง 10%ค่ะ โดยในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด จะมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และอาจก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในบางแห่งค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ